พี่น้อง สิได้เอาข้าวปลูกลงกับบัดนี้เลยพี่น้องจ๋าอ้าแม่งัววิวอนสดแม่ อีขาวก็บอกขึ้นมา
ถอย
ผู้ขางคอกแบ่ผู้ สบายดีเด้อพี่น้องเออไปเอาอีขาวขึ้นมาโลด หลังคาเฮือนก็แจ่มพี่น้องจ๋า ดีใจมาก ดีใจหลายพี่น้องว่าจนหมดถือผู้แล้วพี่น้อง บุญขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อจ้าเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่า อ่าฝนพี่น้องพายุเขาฝนต้องแต่งเฮิงอะไรพี่น้อง ก็ติดธุระพี่น้องยังบ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนาน หันมาโขกเฮาพี่น้องจ๋าแข่งฝนไปมาจนเปียกพี่น้อง สีเผ็ดๆว่าซั่นพี่น้อง กินแต่หมกหุ่งท่ามกลางสายฝนพี่น้องจ๋า เสียใจพี่น้อง
อยากหายครัวครัวไปอัน ปลา ปลาในน้องแหละ อ้วนมึงไปตึกเคยออกไปถามร้านเคยไปถามตะโต แล้วตะโตก็ไปนำ
อืม
ไปนำก็ได้ตึกจะขึ้นมาเขาจะหน่อยได้เป็นทางตะโตอ่ะเอาไปกำลังเขา แล้วไปชวนไปเบิดเขาไปไงติ่งก็ไปเขาบ่หามแม่แท้ก็บ่หามแม่ไปไงติ่งกะ
มะกอกเพาะ
พ่อสิว่าห้ามเนี่ยเขาบ่ห้าม
อืมพี่น้อง
คนอื่นเขาก็ได้สิจับแต่แม่คือตะโตน่ะไปเนาะ ไปไปชวนแล้วตอนเช้านะกะตะโตถามถามมัน
ใส่
เต้แล้วบ่ มีปัญหานะ แล้วกะ ตะโตบ่ใส่ใจดอกแล้วก็ใกล้ไป
นี่ หมากหุงเหิมพี่น้องจ๋า
ตอนไปน้ำล้างงู
น้ำลายแตกจักจาก อ้าว ตำบักหุ่งอยู่มันก็ลงบ่บักอ้ายมันบดลงไปลัดปลาเสืออยู่ อ้าวโธ่ เราสมเนี่ยเบิดอีกได้ผลก็จะหน่อยก็มาอีก ผลตกทำบุญพี่น้อง หอมหอมโอ้ยแซ่บเด้
ตกแล้วต้องห่วง
ไปซ่องอันไปซ่องมึงพักบ้งขี้ปากแบ่เนี่ยเด้อ บ่มีบ่ ปลูกกับหัวสวนกัน เมียนนากับบ่พ่อพี่น้องเอ้ย ผักบงมันเขาเทือเดียวเรียบร้อย วันนี้ทำได้ก็เอาบ่อยู่ หัว หัวสูงถ่วมหัวมันกระโดดป้าเถอะสมควรจนคารวะมันเลยพี่น้อง
ชานยังอยู่
มีแต่พวกสีมือดีๆ
รวมแล้วจะพอซิปกันก็ได้ ไป แล้วมันไปหาห้องกับเบิดเนาะ
ซิมก่อน
โต้สองเทื่อเองว่ะ
อืม จางพี่น้อง ใส่ไปหน่วยก่อนเด้อ มันบ่พอพี่น้องจ๋า นี่ มาเด้อมาเด้อ เสียดายเออ แกงกระดูกโอ้ยแกงกระดูกนะแม่ น้ำหมอน้อยนะ อุ่นอยู่เศร้านี่คือสิบบูดดอก อืม โอเคพี่น้อง
ปลูก ผักเขาก็บ่มีบ่
ผักเฮาบ่มีจักเส้นเลย
เจียวเพี้ย
ปั๊บปั๊บผักบ่มี
ข้าวใส่แม่บ่ได้ไปลงมาตลาด
บริเวณฮอดตลาดตะลีนะ
บ่ได้พากันแหวกันเบิด
มามาพี่น้องมาเฮายุบก่อน
เอาก้อยน้อยถือหัวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
พ้นกระหัวพอ
จะเป็นธรรมชาติสบายดีพี่น้อง ว่าอยู่ว่าอยู่ใน
เอามายังนะ
ในสายข้าคือผู้ดีอยู่เออคือยังบัดนี้
จับออก
ได้กิน
จับออก
ตีน
อืม
ทำไมพูดไม่เพราะ
อืม
เอาอ้อมวงเอาเอา
เอาขึ้นมาแบบนี้
เอาไปพาตัวนี้ มันบ่เล่มนะผ้าขาวแต่เช้านี่
ผู้อยู่ส่วนไผส่วนมันก็ได้สีเทิงมัน
เฮาสิกินแต่มะหุงดอกเฮาน่ะ
อ้าวเฮาบ่คือนางจังจ่าอยู่ก่อนหมู่บ่มีไผมา
เอาโหลดได้เฮ้ยเข้ามาแม่ก่อน
พักบ่มี
กล้องข่อยไปทางข้างหลังผม
เดี๋ยวมามึงดู
เปิดสากเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
อยู่หลังตู้นะไปเอาดู
มึงไง
มาละยังฟังไปมึง
อย่างไป
ขวดกระแป้ง
เราก็ปูล้างแป้งไว้
นี่ยังคือยำแยงอยู่
แล้วก็พูดอยู่ล้างแป้ง
พอแล
ติ๊บข่าวเอามาอีกเด้อติ๊บหนึ่งเด้อ
้ว อ้าวแซ่บไปดิ
พอพอ แซ่บบ่
แซ่บ
เฮาบอกอยู่ว่าอย่าเลียมือ
แซ่บแซ่บเสียอย่างเดียวบ่มีผัก
ฮะ เอาแม่ให้แม่เจ้าเดี๋ยวดิรับมาทั้งพี่
มา
สบายดีพี่น้องอาทุญาไหมลูก
มาสิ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  โอ้ยตีนสินกับพี่น้องเอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี่จะท่วงนะ
เดทูเออ
อ่ะรับ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เอ็นเดี๋ยวก่อนนะกินให้พวกเพื่อนพี่น้องมึงนะฮะ
ก็สิแหนได้เขียวทั้งหนาก็บ่มีให้
เอามาพี่เฮ้ยเจ็บขาวเฮานะเฮ้ย
สั้นก็เอาไปใส่แค่เท่านั้น
แถวข้างหน้าบ่มี
มันกันใหญ่โพดเหรอวะ
ไปใส่แค่แทนเลย
เออมาแม่เอาให้อีกมา เบิ่งกินดอกแม่
เป็นไงจ๊ะ ถูกไปบางทีมันเป็นยังไง
หายบ่
ไป บ่นะ
คือน้ำตาแต่จะพูดบ่
อืมแซ่บอีหลีได้นี่นะเสียที่แต่บ่มีผัก
มันก็หายแต่ขึ้น
น้ำตาแต่
คนกระตกจากจาก
มันก็หายแต่แต่ขึ้นผู้ใดมันสิหายยังขึ้นไปน่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวพาเบิ้งมันจะหา
ง งงมึงน่าเกินลงขึ้นมานำระบาของไปยังหมู่ยิงแขวก็จี้ก็จี้จะระบา
อืม
บ่มาทำบ่
แม่เอาน้ำมาให้ลูกเขากินดู
อือหือเจ็บ
พอดีแซ่บ
มันเสียแต่มันบ่มีผักเขาบ่เขาฮอด
อืม
เนื้อผัก
แข่งพ้นเสือยังเปียกมาเยอะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เขาเขาเหาะเนาะไปมากินกันตำมาหุงเพชร
เอากินน้ำก็ลูกแล้วกินข้าวท่านกินน้ำได้
อืม
ยายขอบใจจ้า
คิดหน่อยเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยปลา ฝนตก
เรื่องบุตรแท้พ่อก็บอกมันเสีย
ไปแล้วอดบ่ได้แล้ว ถอดถุงถอดเสื้อไปละ
แปลงร่าง
ถอดเบิดอีกได้
ถอดเบิด
โอ้เล็บลูกขอสิตัดให้ก่อน
ถอดหมดไปใส่ถุงขยะพอ
เพราะว่าเอาถอดออกเบิดโห ไปใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุงขยะพอ
เบิ่นไปร้อยเกงในคนเที่ยวอีกบ่
บ่พาเบิ้ง
เอากระแปะมาจ้ะ
แม่ที่วัน แม่ไป
เบิ้งมาเอากินเห็นไหม
มันลำบ่มีแนวกิน
บ่อยากเลิกปานใด
เบิ้งมาเอากินให้กินกินกิน
ให้แม่บอกขอ
หัวกันแล้วเขาไปเยื่องนะเขาอันนี้มันหัวน้อยนะได้ละลาย
นะซีนี่ ตอนซีนี่บ่เอาตัวนั้นนี่เอาตอนซีนี่
สิบพันกับบักหลาย
ไปทีเดียวหลับเลยมันบ่ได้
เอาลูกอันเนี้ย
พวกบอกคนคือเอาบุญ
ลุงยาละ
มุ่งกระแป้ง
อืม มากมากเฮ็ดอะไร นะตอนซีนี่
เป็นแต่ว่าฉันเนาะไหวลูก
เบิ้งขี้มูกอ่ะเบิ้งฮะ
หมูก็เป็นอยู่จ้ะ
มันแดดอีกอ่ะ หืม
อืม ถึงดังหืมเขา
นี่นะตอนซีดนี่นะนี่อ่ะ
นี่มันกระทินเนาะ
เนี่ยใจเฮ้ยเด็กหน่อยตัวน่ะเฮ้ย
จับ
เอาปุ่มไปเลย
ตัวคือบ่ห้องเขาซะ
คันอีสมอยู่นี่บ่เรือได้ไง อีกคนนึงมาอยากก็บอกลงมา
บอกนะมันก็จะหมู
หมูหรืองัวเนาะ
ว้า
กินหน่อยด้วย
มันเนาะ
ฉันนั่นนี่ละหัวหน่อยแล้ว แต่ตีนใหญ่นะจะได้ว่าหัวใหญ่
กินแค่นี้เลยค่ะ
ตีนทำนี่แสดงว่าตีนเธอ
นะ
โค้งโค้งอันเด้
อืมแสดงว่าตีนโต
ตีนโต
เอาลูกอ่ะ ซีดนี่นะมุง
อืม
มาป้าป้าจูไผ่มาไว้ ป้าอิ่มไหม
อืม
อืม
มันย่อยนี่นะ
มันยิ่งมักเดี๋ยวเขาจะมากอกใส่ลุง
นี่โม
ลูกคนนั้น
แซ่บ
หายจนหาย
แซ่บโมแซ่บ เฮ็ดเวียกมัน
ลุงแต่ละคนน่ะ
นั่น เฮ็ดแล้วเด้ เจ้า
คนละบ่
เออ
เอาลุ่มกับกระเบา
อืม อาเปล่ามันก็
หยอกหยอกต้องหาย
ต้องหยอกให้หาย บ่หายสิเจ้าบ่ในบ่าวกัน
ยังก่อน
แกง แกงกระดูกเราเอามาประมาณ
อ๋อ
ก็ไปก่อน
มา พ่อจะกินนี่ลูก
เอามาลูกหลาวจ้ะ
ลูกหลานลูกกกแล้วเว้ย
อ่า บ่
อืมลูกกกแล้ว โม เผ็ดนะเจ้านั่น
อืม
นั่นนั่น ตายืดตายิ่งเขาแล้วนั่น
หืม มา มามา
มาแม่เฮ้ย
แล้วมึง
เอาเลยลูกเด้อ
มาใส่หามเบิ่งค่ะ
ได้อยู่ โอ้
เอานี่
เหี้ยเหี้ยไก่โอ้
เปียกกินนะ
ไปแก้ว
เออแก่แล้วบ่แก่เสร็จแล้วนะ
อืม
ให้ให้ผู้พาไป
มากินข้าวเลย มาเฮ้ยเราไปเถอะ
เบิ้ง ที่กระปูป้อน
ไป
กระปูตัวใหญ่หรือตัวน้อยหาม
เอามาเอามา
กินมาได้ลูกกับแป้งกับมีกินกับตำหุงดิบ
เนาะ
อืมอืมมา ปากแม่กับเพชรจูบก็คือเก่าหั่นแหล้ว
อืม
ปลาพี่ปลาจูไผ่มาไหม
อืม
เอาไปกี้ไปกี้
ดีแล้วจมหน่อย
ตัวใหญ่ อย่าหามยอไปไหนลูกไปยอไปไหนหมาคืออะไรมั้ง
เตะมันลงให้กูไก่
อย่าเตะมันแน่
โอ้ลูกแน่ขวม
กูเอาแล้ว
มา
เงาไป
ยอประตูไปไปมันกินบัด
ทำมากินแบบนี้
อืม <laughs> ไม่ยัง
จะเอาบ่วงฮะ
เอาจะอย่างนั้นสั่งเลย
อืม
คือบ่เฮ็ดก็บ่ขวมมาเด้
แล้ว
กลับมาใหม่
บ่วงบ่วงแกเอาบ่วง
แกปันบลูกบ้องอ่ะ อืมป้าแต่พวกอันนั้นไว้ให้มัน
ฮะก็เผยมาแดดบาดนะ
โอ้ยมันมากี่บาทนี่
ฮ้อนเด้อบัดนี้
ห้องแท้บัดนี้
เออเสือเองบ่บัดนี้มันขี้ดินขึ้นขึ้นมา
อืม เสื้อ
พุ่งมึงนะหมู โอ้ย
นี่ขอใส่น้ำอ่ะเอาขอใส่น้ำ เอาขอใส่ก้อนแม่จะเอาที่ไหน
มอง
มุมครับ
มองเขา
แบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะ นะชิ้นนะแม่ให้กินชิ้นนะ
มันก็กินได้ละ
กินอ่อนเนาะ
แป้งเสียยังไงมาขวก่อน
บ่คือมันชวนเนาะมันนัวต่างกัน
หาเพชรนี่เอาไปพี่คิดก่อน อ๋อ อ๋อ เด็กกับเมีย
เมียเพิ่น พอจอดอยู่
พอเนี้ยถุงวึ่ง
อืม
ไป
มามา
ก็คือโอ่งใหญ่กับโอ่งน้อย
อ้าวก็แม่ไปปิดคลิปก่อน
เอก เอกรู้จังแฟงเลย
อืม
เมื่อน่ะกัน ส่งเอกน้อยอยู่นะน้องส่งเบิ่งส่งเบิ่ง อืมเอกก็เอกมากแม่ เอกใหญ่ก็เอกน้อย
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอกน้อยกับเอกใหญ่บ้างจนบ่เห็น
เผ็ดแห้งเลย